ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามมาจนกระทั่งถึงคลิปนี้ ซึ่งเป็นตอนสุดท้าย ผมอยากจะสรุปภาพรวมให้ฟังว่า ห้องเรียนของเราเปลี่ยนไปอย่างไร การสอนเปลี่ยนไปอย่างไร แล้วบริบทที่จะทำให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์จะช่วยเด็กได้ยังไง อาจจะสรุปอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเนื้อหา จะเป็นเนื้อหาที่เราเตรียมทีละบทละบทละบท มันก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างตายตัว แต่เมื่อเราเปลี่ยนการสอน มาเป็นการเรียน เนื้อหามันจะยืดหยุ่น มันจะไม่ตายตัว แน่นอนครับ อาจารย์มีเนื้อหาอยู่ในหนังสือ อาจารย์มีเนื้อหาอยู่ในคลิป อาจารย์มีเนื้อหาอยู่แขวนไว้ในอากาศ อันนั้นคือเนื้อหาที่ตายตัวแต่เวลาที่เด็กค้นคว้าเนื้อหาต่างๆมันจะกระจายฟุ้ง มากกว่าเดิม อันที่สองครับ วิธีการเรียน เราพูดถึงการสอนเราเปลี่ยนแน่นอนการเรียนก็ต้องเปลี่ยน พอเวลาที่ เราสอนด้วย Active อย่างนี้เด็ก ก็จะเปลี่ยนจากการรอรับเมื่อก่อนเนี่ยเราสอนนะเด็กต้องรอรับก็คือ คุณครูว่าไงอาจารย์ว่ายังไงสงสัยก็ให้ถามนะเข้าใจไหมนะครับ เปลี่ยนจากรอรับเป็นตื่นตัวเพื่อค้นหา ดังนั้นเด็กจะได้ตรงนี้เยอะครับก็คือได้นิสัยของการค้นหา ไม่ใช่รอรับ ส่วนที่3ที่เปลี่ยนแปลงไปมากๆ <coughs> ก็คือ ความสามารถในการทำอะไรหลายๆอย่าง หรือที่เราเรียกว่าทักษะ ด้วยวิธีการสอนและการวัดผลแบบเดิม ทักษะที่เราได้ นะฮะที่เราเคยได้เรา เด็กได้มาตลอดคือทักษะของการ จดจำเนื้อหาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทักษะของการ เชื่อฟังเขาก็จะเชื่อฟังอะไรง่ายๆจดจำอะไรง่ายๆ ทำตาม ทักษะใหม่ที่เขาจะได้ก็คือคิด ค้นคว้าแทนการจำ เชื่ออะไร ไม่ได้ง่ายแบบ เมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ยังแถมทักษะของการยืดหยุ่น ซึ่งเป็นทักษะของอาชีพอนาคตที่โลกต้องการครับ เรื่องที่เปลี่ยนแปลงมากๆทัศนคติครับ คือทัศนคติของเด็กที่แบบเก่าๆเนี่ยก็คือต้องทำตาม แล้วก็ คิดอะไรก็จะไม่กล้าพูด ก่อนจะพูดก็ต้องเช็คก่อนว่าเฮ้ยมันอินเทรนด์หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า ถ้าไม่มั่นใจก็เงียบไว้ดีกว่า ทัศนคติแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเขากล้าพูด เพราะว่าอะไรเขารู้ว่าเวลาที่เขาคิดมันไม่ได้ผิด มันเป็นเพียงแค่ความคิดเขาอาจจะคิดไม่ถูกกับคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิดเพียงแต่ไม่ตรงกับที่คนอื่นคิด หรือเขาอาจจะคิดว่าตรงกับคนอื่นคิดมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกอีกเหมือนกันอะ เขาจะเข้าใจและมีทัศนคติที่ดีต่อการนำเสนอต่อการเคารพความคิดของผู้อื่น สุดท้ายครับ เขาจะเริ่มรู้ว่าการเรียนนี้มันเป็นผลประโยชน์ของเขาไม่ใช่การแข่งขันกับคนอื่น เขาไม่จำเป็นต้องชนะใคร แต่เขาต้องพัฒนาตัวเองให้ได้ เขาจะสามารถทำงานสำเร็จได้ไม่ใช่เพราะเขาแข่งขันกับใครแล้วชนะแต่เขารู้ว่าความร่วมมือมันมีค่ามากกว่าการแข่งขัน ดังนั้นเราคาดหวังว่าเราจะได้บัณฑิตที่มี คุณภาพได้ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ทำโครงการนี้ขึ้นมา CBL มาจากเยอะมากครับอาจารย์หลายมหาวิทยาลัยทีมงานแล้วก็คนที่ร่วมกันทำพัฒนาแล้วเราก็มาถึงเวลาที่สำคัญครับอาจารย์ครับจากความรู้เรื่อง CBL ทั้งหมดนะครับตอนนี้เราลองมาออกแบบกันดูนะครับอาจารย์จะเอาอะไรมาเป็นตัวแรงบันดาลใจ อาจารย์จะเอาปัญหาหรือว่ากิจกรรมอะไรที่จะทำแล้วตัวสุดท้ายเราจะประเมินผลยังไงนะครับแค่3เรื่องเท่านี้นะครับ เรื่องที่เราจะนำเข้ามาเนี่ย จะเป็นเรื่องของการต้านทุจริตศึกษา ดังนั้นเนี่ย อาจารย์ลองคิดดูว่าเราจะเอาอะไรเป็นตัวตั้ง เอาอะไรเป็นตัวโครงการ หรือกิจกรรมต่างๆเมื่อ ทำแล้วช่วยส่งกันเข้ามาผมอยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทุกคนแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่ากระบวนการนี้ใช้ได้กับทุกวิชาลองมาดูผลงานของอาจารย์ที่เขาทำกันมาแล้วนะครับยืนยันนะครับ ถ้าในวิชาของอาจารย์ต้องการความช่วยเหลือต้องการคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมผมยินดีเลยครับตาม ที่อยู่ติดต่อกันมาได้ตรงนี้เราจะร่วมกันช่วยกันพัฒนาให้การศึกษาของเรามีคุณภาพต่อไป ขอบคุณทุกท่านขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ